I'm not cold. I'm not cold. Mommy told you. Last time, the first time she say me no, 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 no. And now she kill me. And now she just bang me on the head on.
Yeah?
The poor puppy go. And
มาช้อปปิ้งเหรอครับฮะวันนี้มาช็อปเหรอครับลูก มาทีไรเพลโดอีกแล้ว แหม ต้นไม้สวยจังเลย อยากเอาไปไว้ที่บ้านจังเลย แต่แพง เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเก้าเหรียญร้อยหกสิบเหรียญตาย เท่าไหร่อะหลายพันนะ
The wet shit.
All right.
ฮาโลวีนก็มา
Well, it's a pumpkin.
โอ้ย แม่มดใจร้ายอยู่นี่เอง
I want is creepy.
Mm-hmm. They're all creepy.
It's a clown.
Mm-hmm.
Help, help.
เห็นของเล่นไม่ได้เลย ร้านนี้ก็ของเล่นเยอะ ที่นี่แคนาเดียนไทร์ค่ะ มีทุกอย่าง มีเครื่องครัวด้วย มีล้อรถด้วย เปลี่ยนถ่ายล้อรถ เปลี่ยนเอ่ออะไรอะไรนะเปลี่ยนล้อรถอะค่ะ แคนาเดียนไทร์ เครื่องครัวก็เยอะ ของเล่นก็เยอะ เฟอร์นิเจอร์ก็มีเยอะ เครื่องตัดหญ้าก็มี มีทุกอย่างค่ะ Welcome to Canadian Tire
Car
You want that? You want everything แหละ you อ่ะ
And this one.
โอเค เมื่อกี้เอาอะไรกังหันมาลืมไปแล้วอ่ะ อุปกรณ์บาร์บีคิว แคมปิ้ง
Well, what did you get instead?
มีทุกอย่างที่ให้เลือก มี มีให้เลือกเยอะมาก ทุกอย่างเลย มีแม้แต่ถ่าน อันนี้ถ่าน ไม่รู้ถุงถ่าน ถุงหนึ่งอ่ะสี่สิบเหรียญ เนี่ย ไม่โกหก ถุงหนึ่งเป็นพันนะ พันกว่าบาทนะเนี่ย ถุงหนึ่งอะถ่าน แต่ว่าถุงใหญ่อยู่นะ แต่ว่ามันก็แรงเกินราคาแรงนะ อะไรที่เกี่ยวกับไม้จะแพง ไม่เข้าใจทำไมแพงมากเลย อันนี้ก็สิบเหรียญ อันนี้มันจะติดไฟง่ายหรือไงไม่รู้ มีทุกอย่าง อันนี้จะไปเผาเผาวัวเผาควายเป็นตัว <laughs> ถังใหญ่มาก แอบอยู่ตรงนี้ มีแม้แต่เครื่องตัดหญ้า มีทุกอย่าง วิ่งจับแต่เจ้าไทเลอร์นี่แหละ โอ้โหไวยังกะลิง ไม่อยู่นิ่งด้วย อันนี้ที่นอนหมา <laughs> ที่นอนหมายังสวยหรู <laughs> ปลอกคอหมา เลี้ยงหมาห้ามเดินแบบว่าไม่มีไอ้นี่นะปลอกคอไม่ได้นะ ไปเดินข้างนอกไม่ได้ Fireplace สวยนะ สวยหรูจังเลย แพงด้วย <laughs> สวยหรูด้วยแพงด้วย ตู้สวย เฟอร์นิเจอร์สวยทั้งนั้นเลย ตู้สวยจังเลย โอ้สวยมาก สวยจังเลย ของแต่งบ้านสวยดี แต่ก็ตามราคาเขานะ แรงราคาแรง <laughs> เตานี่น่ารักนี่ ฮีเตอร์เออไม่ใช่เอออะไรเขาเรียกอะไรวะ Fireplace ไม่ใช่ heater Fireplace อะไร
Baba.
เครื่องครัวเครื่องครัวสวยงามมากเลย ชุดละสี่เก้าเก้า ห้าร้อยชุดละห้าร้อยเหรียญ ชุดหนึ่งเป็นหมื่นนะ ชุดหนึ่งเป็นหมื่น แต่ว่ามีหลายใบอยู่ แต่ว่านะก็ราคาแรงอะ <laughs> คิดถึงหม้อที่เมืองไทยหม้ออลูมิเนียม <laughs> เตาเตาเตาถ่านงี้ <laughs> ใช้เตาถ่านเตาแก๊ส This way สวย เซลล์ชุดนี้เซลล์ ขนาดเซลล์แล้ว ก็แปดพันกว่า คุณพ่อคุณแม่กระทะ <laughs> เยอะมาก เยอะมาก โคตรกระทะ จะเอาแบบไหนรุ่นไหนคะ มีทุกอย่างทุกรุ่นจ้ะ แคนาดาแบรนด์ สี่สิบเหรียญ เฮ้ย เซลล์จากร้อยสามเก้าเหลือสี่เหลือสามเก้าถูกมากเลยนะ ทำไมมันดีเหรอคะอะไรเนี่ย non-stick มันก็ธรรมดา ทำไมมันแพงจังวะ แต่ว่าเซลล์มา เซลล์มานะ เซลล์แล้ว จากร้อยกว่าเหรียญ จากร้อยสี่สิบเหรียญร้อยสามสิบเก้าเหรียญ เซลล์แล้ว <laughs> ขนาดเซลล์แล้ว เสร็จเซลล์แล้วเหลือสี่สิบเหรียญ มีด อะไรนักหนาเนี่ย ไมโครเวฟ ป๊อปคอร์น เครื่องมือเครื่องใช้เยอะมากเลย อุปกรณ์ทำครัวเยอะดีจังเลยชอบ